ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานธรรมบ้านต้นไม้แชนแนล อนาคตจะสร้างสถานธรรมนะคะ ค่อยทำค่อยสร้าง วาดฝันไว้ ไปให้ถึงฝัน จะทำป่าเห็ดและสถานธรรม สถานที่สวดมนต์และสร้างพระแจก ติดตามชมนะคะ ลงเชื้อเห็ดป่ายังไม่ถึง 2 เดือนเลยพี่น้อง แค่เดือนเศษๆ ได้ผลแล้วนะนี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เห็ดระโงกออกแล้วพะนะ พะนะ เห็ดระโงกออกแล้ว มื้อวานก็เห็ดปวกออก เขาเจ้าว่าลงเป็นปีค่อยออก อันนี้หัวแต่เดือนกว่า ออกเสยแหม เก็บบัดที่นี่เก็บ พี่น้องเก็บเห็ด เห็ดระโงก มื้อนี้เห็นส่ำนี้ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกหม่องอื่น ป๊าด บ่เบิดแนวแซ่บได้บาดนี้ ปักธงไว้แล้วจ้า ตามมา ตามมา นี่ มาตามธงเลยจ้า นี่ มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง นี่ไง เห็ดระโงกดอกทอกระด้ง เพิ่นว่า เห็ดระโงก เห็ดระโงกครับ เกิดเยอะแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ